มาวัดไอ้ไข่มาปิดทองวัดตาไข่ ทำบุญกับวัดตาไข่และสบายใจนะครับถ่ายภาพแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปในเพจของท่านในเฟซบุ๊กของท่านในกลุ่มเพื่อนของท่านเรียกว่าเป็นการกระจายบุญ แบบไม่ต้องลงทุน เป็นการกระจายบุญแบบไม่ต้องลงทุนนะครับอาเชิญแต่ละท่านที่ได้รับ คูปองมานะครับ รับคูปองมาเพื่อที่จะได้มารับของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลของตาไข่ของดีของธรรมของดังของวัดเจดีย์ขาออกนะครับทางด้านซ้ายมือ นะครับทางด้านขาออกทางด้านซ้ายมือจะเขียนว่าจุดรับ นะครับวัตถุมงคลนะครับนำคูปองส่งให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะจัด วัตถุมงคลให้กับท่านทุกคนนะครับที่มีคูปองสำหรับมีด ตัดหวายลูกนิมิตที่ท่านนั้นได้จองไว้ ก็ไปติดต่อได้ที่จุดเดียวกันนะครับไปติดต่อได้ที่จุดเดียวกันบางคนบางท่าน อาจจะ